เอากำไรอะไรเงี้ย
ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าเราจะทำใหม่
แต่ถ้าเราทำเนี่ย
ถ้าเราทำใหม่
เราซื้อเรา
แล้วก็ซื้อแพ็กเกจ
แพ็กเกจเลยสมมติเขารับมา2,999รวมค่าอะไรเงี้ยมันจะรับมาหมดซึ่งตอนเนี้ย รถไฟเขาจะหักเข้ารถไฟเองเพราะรถไฟจ่ายแต่ถ้าผู้ประกอบการ
แล้วเขาให้เราเท่าไหร่เขาให้เราเท่าไหร่รถไฟ
หนูไม่ทราบไม่ทราบ ไม่ทราบ
เราขายเฉพาะอาหาร
เราส่งเฉพาะอาหาร
อ๋อ
แต่ว่า
เขาเป็นเจ้าของโปรแกรม
ใช่ค่ะ
แล้วเวลารถที่ไปทัวร์ใครเป็นคนจัดใครเป็นคนจัดรถไฟอ่ะ
รถไฟเข้าไปไปไหนนะคะ
การท่องเที่ยวการรถไฟจั
รถบัสนะครับรถบัส
รถการรถไฟจัด
ครับ
ดทั้งหมดเลยทั้งบัสทั้งอะไรส่งคน
อ๋อรถไฟจัดหมดเลย
เรือด้วยรถ
จัดหมดซึ่งตอนแรกๆเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยมันจะเป็น บูเทคเขาเป็นคนมาช่วยตอนหลังๆมันก็จะเป็นเชิง
คืองี้พี่จะดีสมมติกรณีอย่างอันนี้มารถไฟแล้วเกิดคนต่างจังหวัดจะมาเงี้ยมันมาเข้าโครงการไม่ผ่านรถไฟมาเข้าตรงนี้เราได้ไหมมันก็ต้องมีจุดให้เขาด้วย
ครับ
ก็ต้อง
เป็นทางเลือก
มันต้องไปคุยกับเขาว่า
เราก็ต้องเปิด
เพราะเรา
เราขอสองทริปสามทริปอะไรเงี้ย
ครับ อย่างเงี้ยได้เพราะว่าเราไม่อยากจะโฟกัสที่รถไฟอย่างเดียวเพราะรถไฟคือต้องกรุงเทพสมมติตอนนี้ผมอยู่แปดริ้วผมอยากจะเข้าร่วมผมต้องนั่งรถไปขึ้นรถที่กรุงเทพเหรอ
ใช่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 
กรุงเทพ
ใช่ป่ะถามว่ากรณีเนี้ยถามว่ามันก็ต้องมีทางเลือกเขาอย่างคนฉะเชิงเทราหรือคนชลบุรีคนระยองคน
คิดเหมือนกันใช่
ปราจีนอยากมาเนี่ยเราก็ต้องมีรองรับไว้
นี่ไง ท่านอธิการพูดถึงเจ้าภาพ
ให้ทำตลาด ก็ต้องมอง
ใครจะเป็นเจ้าภาพ
ไม่รู้ไงเราจะเป็นเจ้าภาพไหม EC เป็นเจ้าภาพ
ครับใช่ใช่ต้องทำต้องมีทางเลือก
มหาวิทยาลัย เป็นตัว support เรื่องท่องเที่ยว
เพราะ
มหาลัยก็หนึ่ง
เรื่องอะไร
ครับ
ใน
ฐานข้อมูลอยู่ในกรรมการเรา
นั้นด้วยแน่นอน
ใช่ใช่
อย่างนั้น
มันก็จะมีทริปมาเยอะแยะเลย
ผมว่าหลักๆหลักๆที่มันจะเกิดขึ้นได้ตัวแปรสำคัญคือรถบัส
อืม
ตอนนี้ครับในทริปที่ทัวร์ กรุงเทพอะนะครับ
ค่ะ
มันจะมีรถบัสที่ดีไซน์พิเศษ
อืม
อืม
ที่ดีไซน์พิเศษแล้วก็จะมีโต๊ะแบบว่าทานอาหารบนรถเลยลอง search ดูครับแล้วหลังคารถบัสเนี่ยเขาจะเปิดเป็น
อืม อืม เปิดเลยเออ
skylight เลย
อ่าสวยค่ะ
ใช่ครับแล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งไปตามทริปอย่างเงี้ยครับ
อืม
ที่เรากำหนด
อืม
มันถ้าเกิดเรามีรถอะครับ ทุกอย่างมันจะเชื่อมโยงเข้ามาได้หมดเลยในจังหวัดเรา
ก็ เป็นไอเดีย
ถูกต้อง
คืออย่างนี้เราถ้าเราเป็นเจ้าภาพปุ๊บเราก็ต้องมาคุยว่าสมมติรถคนมา200คนเราจะจัดทริปกี่กลุ่ม
ครับครับ
สมมติเราจัด4กลุ่มก็ต้องเอารถ4คัน
ครับ
ถูกไหม
เออ
เราจะไปที่ไหน
ฮะฮะ
สำคัญไปที่ไหนแต่สิ่งที่เราต้องการคือโปรโมทคนในพื้นที่เราทั้งหมด
ครับ ครับใช่
เช่นไปร้านอาหารร้านนี้
อ่าฮะ
ร้านนี้กลุ่มนี้ไปร้านนี้ไอ้กลุ่มนี้ไปร้านนี้ไอ้กลุ่มนี้ไปร้านนี้
ครับ ครับใช่
แจกร้านเพื่อจะกระจายเงินไปตรงนี้หมด
กระจายกันไปครับ
ใช่ไหมแล้วก็จะได้รู้จักตรงนี้ในลักษณะนั้น
ครับ ครับ ครับ
คือเราจะเอาเงินไปกระจายให้พวกนี้หมด
ครับ
ใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วก็จะไปจุดที่ไหนจุดสุดท้ายก็คือไปหลวงพ่อ
ครับ
ไปไหว้หลวงพ่ออะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมแล้วก็จะกลับยังไงอย่างเงี้ยคือต้องเขียนโปรเจกต์นี้ซึ่งทางมหาวิทยาลัยต้องรับผิดชอบในการเขียน
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อันนี้ลองกินเปล่าๆก่อนนะยังไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มลองกินดูก่อน
อันนี้อุ่นไหมคะท่านไม่ต้อง
อันนี้อุ่นมาแล้วย่างมาแล้วต้องย่างมาใหม่ๆอันนี้ตัวเนี้ยที่อยู่ในเนี้ย
อ๋ออันนี้คือ อันนี้คือปลาใช่ไหมครับ ปลา ปลาที่แกะออกมาจากถุง
ไม่ใช่อันนี้ตัวนี้ที่แกะเนี่ยอยู่ข้างล่าง
อ๋อมีให้เลือกสอง
ปลาย่างปลาย่าง
อย่าเพิ่งจิ้มอย่าเพิ่งจิ้มกินของดิบไปเลยก่อนเอ้ยกินกินของดิบกินยังไม่ต้อง
มีเลือกสองชนิด
ฟิชบอล
จิ้ม
อันนี้เอาไปทำอะไรมาครับเนี่ย
ย่าง
ยากยาก
เอาไปย่างใช่ไหมครับ
ย่างกับซอสย่างกับซอส
นี่ผมย่างไปเหรอ